วันนี้มารีวิวโน๊ตบุ๊คมือสองนะครับจากญี่ปุ่นนะฮะก็คือตัวนี้นะครับเป็น Fujitsu นะฮะตัวนี้ นะมีรายละเอียดยังไงไปดูกันเลยนะครับ ก็เป็นโน้ตบุ๊กของ Fujitsu นะฮะเป็นโน้ตบุ๊คมือสองจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น LifeBook S Series นะฮะตัวนี้เป็นรุ่น 762G นะครับCPU เป็น Core i3 นะฮะตัวนี้ RAM 4 GB นะ Hard Disk 320 GB นะครับหน้าจอ 13.3 นิ้วนะฮะตัวนี้เหมาะสำหรับว่าพกพาไปข้างนอกนะเพราะว่าหน้าจอไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้เรามาดู body ภายนอกกันเลยนะครับว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็คือดูตามมุมนะตัวนี้นะสภาพไม่มีการชำรุดเสียหายนะครับให้ USB 3.0 ด้านซ้ายมือผมนะตอนนี้มา2ช่องนะก็ พอร์ตตัว Display Port นะตัวนี้เป็น Display Port นะครับตัวนี้ นะแล้วก็ช่องเสียบ สายชาร์จไฟก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะข้างหลังก็จะมีพอร์ต VGA ซับมาให้นะสำหรับต่อออกจอนอกนะฮะ ตัวนี้คือสภาพด้าน รอบๆของตัวเครื่องนะฮะ ก็จะมีช่องแลนนะทางขวามือก็จะมีช่อง USB อีกช่องหนึ่งนะเป็น USB 2.0 นะครับตัวนี้เป็นตัว CD-ROM นะไว้อ่านแผ่น CD นะครับ ส่วน body ข้าง หน้านะข้างหน้าอันนี้คือข้างหลังนะนี่ข้างหลัง body คือข้างหลังสภาพ นะ ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ข้างหน้านะข้างหน้า ภาพหน้าจอนะดูนะ สภาพข้างหน้า นะแล้วก็คีย์บอร์ดนะคีย์บอร์ดก็จะเป็นสีขาวนะสีขาวนิดนึงนะครับ สีขาวแล้วก็ตัวหนังสือก็จะเป็น ติดนะเป็นสติกเกอร์ติดคีย์บอร์ดมาให้นะแต่ว่าก็เป็นสีขาวมาให้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Core i3 มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ นะก็ปุ่ม ข้างบนก็จะเป็นปุ่มกด เมนูต่างๆนะปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็คือด้านหน้านะมีช่องเสียบตัว memory นะตรงนี้อยู่ข้างหน้านะ แล้วก็ สภาพข้างหลังนะ ข้างหลังเป็น Make in Japan เลยฮะตัวนี้โน้ตบุ๊กจากญี่ปุ่นนะตัวเครื่องให้ Windows แท้มาก็คือเป็น Windows 8 Pro นะฮะตัวนี้ นะครับ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกตินะฮะตัวนี้ก็คือ 98% อยู่นะแบตเตอรี่ทำงานได้ปกตินะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานในการเปิดเครื่องแล้วก็ ดูการทำงานของ สภาพเครื่องภายในกันนะครับ ครับต่อไปเราก็มาดูสเปคภายในตัวเครื่องกันนะเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้สเปค CPU เป็นรุ่นนะ Core i3 นะครับ Core i3 เป็น Gen 3 นะฮะเป็น Gen 3 นะ3120 นะ 2.5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ RAM 4 กิกนะให้ RAM มา4 กิกนะครับตัวนี้ นะ แล้วก็เป็นตัวให้ฮาร์ดดิสก์นะฮาร์ดดิสก์เก็บข้อมูลมา ทั้งหมด320 กิกด้วยกันนะ กับฮาร์ดดิสก์ก็แบ่งเป็น2 partition นะก็คือ2ไดรฟ์ฮะตัวนี้นะครับ ครับ ส่วนตัวระบบตัวเครื่อง Wi-Fi ตัวนี้ ให้มาเป็น Wi-Fi 5G แล้วก็ 2.4 นะฮะตัวนี้ให้มา 5G เลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะ ค่อนข้างจะเร็วนะตัวนี้นะครับแล้วก็ สำหรับตัวแบตเตอรี่นะตัวแบตเตอรี่นะ ตัวแบตเตอรี่ก็ สามารถเก็บไฟได้ปกตินะทำงานได้ปกตินะตัวแบตเตอรี่นะ ก็ ยัง 90% กว่าอยู่นะ อันนี้ใช้พลังงานแบตเตอรี่นะเหลืออยู่ 70% นะ 69% นะครับ ครับส่วนโปรแกรมนะโปรแกรมก็ให้ติดตั้งเป็นโปรแกรมพื้นฐานทั่วไปนะฮะ ก็เป็นโปรแกรมใน Office นะดูหนังฟังเพลงนะพิมพ์งานทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็คือสเปคแล้วก็ สภาพการทำงานภายในตัวเครื่องนะฮะเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะฮะ พอกดขึ้นมาก็ตอบสนองดีนะไม่หน่วงไม่ช้านะครับตัวนี้ นะครับ นะครับ ก็อันนี้คือ คร่าวๆนะคร่าวๆสเปคภายในนะฮะครับนี่ก็เป็นการรีวิวตัวโน๊ตบุ๊คมือสองนะครับคือเจ้าตัว Fujitsu LIFEBOOK รุ่น S Series ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ทางเราจะมีตัวโน๊ตบุ๊คมือสองสภาพดีๆนะฮะมารีวิวกันทุกสัปดาห์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ